ช่วงกระบี่ท้าชิง
หากคุณผู้ชมเคยเห็นการนำสิ่งของเทินบนศีรษะแบบนี้ แบบนี้ หรือแม้กระทั่งแบบนี้ ที่ผ่านตาไปนั้นล้วนเป็นความสามารถของชาวต่างชาติ แต่กระบี่มือหนึ่งในค่ำคืนนี้ ขอบอกว่า คนไทยก็ทำได้ เขาคือไอ้หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์เบอร์ 5 คำกลอนเทียนโคตรเจ้าของฉายาหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์มาลัยเทินหัว ชายหนุ่มผู้นี้แหละครับหนุ่มใหญ่วัย 47 ปีจากเมืองขอนแก่นที่เคยยึดอาชีพขายพวงมาลัยดอกไม้อยู่หลายปีต่อมาเมื่อต้องขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างพี่กรอนจึงเหมาสองอาชีพไว้ในหนึ่งเดียวแบบ 2 in 1 แต่จะขายก็เฉพาะวันโกนกับวันพระเท่านั้นล่ะครับ ก่อนขายพี่กรอนก็จะเตรียมทั้งมาลัยและก็กำช่อดอกไม้ไว้ให้พร้อม ค่อยๆจัดเรียงในกระด้งใบใหญ่ เรียงตั้งแต่ช่อดอกไม้ไล่ไปถึงพวงมาลัย เทคนิคการเรียงก็จะแยกประเภทดอกไม้และมาลัยไว้ให้เป็นกลุ่มครับ กะจุดสมดุลตามประสบการณ์ของพี่กรอนเขาละครับ เมื่อทุกอย่างพร้อม ก็พร้อมออกขายตามสไตล์คำกลอนแล้วละจ้า ขอเชิญผู้ชมพบและสัมผัสลีลาการเดินโชว์เทินกระด้งมาลัยจากหนุ่มวินหัวใจหวานได้เลยครับ ทุกท่วงท่าทุก ก้าวย่าง
This is your mission.
มั่นใจเดินได้มาดมั่น
Mr. Phelps.
ไม่มีหวั่น
This is your mission, should you choose to accept it.
นี่แค่ลีลานายแบบแบบเบาๆนะครับ <laughs> คราวนี้พี่กรอนขอโชว์เทคนิค balance ด้วยการเดินขึ้นลงบันไดทั้งที่กระด้งมาลัยอยู่บนศีรษะโอ้ยตามดูกันจะได้เลย ก้าวซ้าย ก้าวขวาสีหน้ายังนิ่งเฉย แถมมือล้วงกระเป๋าอีกต่างหาก จะเดินขึ้นหรือว่าเดินลง น้ำหนักกระด้งมาลัยบนศีรษะก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ากระด้งมาลัยที่เห็นนี่หนักไม่ใช่เล่น โแม่เจ้า ปาเข้าไปตั้ง11 กิโลเศษ ถ้าจะลองให้คนทั่วไปมาเทิร์นดูบ้าง ทุกรายเป็นอันต้องส่ายหัวและมีอาการอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับพี่
ยากครับ
ยากตรงไหนอะคะ
ยากตอนเกร็งคอแล้วตอนก้าวเพราะเราไม่มีประสบการณ์
ทำไมอะ อ่า
ครับ
ยากครับ
ยากตรงไหนอะ
โอ้มันลื่นครับ บางคนไม่เคยทำก็ลื่นอยู่ครับ
ถ้าให้วางแล้วขี่จักรยานไหวเปล่า
ไม่ไหวครับ
ก็บอกแล้วไงครับว่าไม่ง่ายให้ต้องระวังทุกฝีก้าวแต่ดูพี่กรณ์สิครับ เดินเร็วก็ได้ทั้งไปทั้งกลับ ยังไงก็ไม่มีร่วงให้ขายหน้า <laughs> หรือจะลองให้พี่กรณ์ก้มลงเก็บเหรียญที่พื้นดูบ้าง ร้อยทั้งร้อยถ้าไม่ร่วงก็เละ <laughs> แต่พี่กรณ์กลับหยิบได้เป๊ะเป๊ะจริงๆไม่ เหนียวจริงๆแต่คนนี้ ดูกันช้าๆชัดๆครับ เหรียญ2 บาทเล็กนิดเดียววางอยู่บนพื้นห่างจากพี่กรณ์ประมาณ5 เมตร พี่กรณ์เดินมาแบบสบายๆแล้วก้มลงไป ทั้งที่กระด้งมาลัยอยู่บนศีรษะ หยิบแล้วก็ยืนขึ้น แบบชิวๆ จากแค่เทินกระด้งบนศีรษะแล้วเดินคราวนี้เราขอให้พี่กรณ์ลองขี่จักรยานดูบ้าง <laughs> นี่ดูเขาขอสินะซึ่งปกติแกก็ไม่ค่อยได้ใช้จักรยานเท่าไหร่ครับ แต่ดูสิครับ ยังขี่ได้สบายๆไม่มีปัญหา ขอมาเลยน้อง <laughs> ความสุดยอดของพี่กรณ์ไม่ได้จบแค่จักรยานนะครับ ก็บอกแล้วว่าพี่เขาเป็นหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์แถมยังต้องขายมาลัยเวลาขี่ไปรับผู้โดยสารจึงต้องเตรียมมาลัยไปขายด้วยแบบนี้ล่ะครับโอ้โห รับสองจ็อบขยันจริงๆหุ้ย แถมเวลาขายดอกไม้ก็ยังสามารถก้มลงเพื่อให้ลูกค้าเลือกดอกไม้ถึงที่ด้วยอีกต่างหาก
ขายกำเท่าไหร่ครับเนี่ย ขายดีไหมวันนี้ ขอบคุณมากครับพี่ เขาเก่งมากครับเก่งมากก็ยังว่า คนเราถือก็ยังร่วงใช่ไหมครับตอนนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วดอกไม้ตั้งบนหัวเราก็เห็นว่าเราแปลกดีครับเราถือว่าเขามีความสามารถพิเศษนะครับผม
ก็รู้สึกดีพี่หาดูยากแปลกเร้าใจ <laughs>
ไม่ว่าจะเข้าออกตรอกซอกซอยไหน พื้นที่จะขรุขระอย่างไร เนินสะดุดแค่ไหน หรือจะผ่านรถมากมายบนท้องถนนยังไง อุปสรรคเหล่านี้ก็ไม่สั่นคลอนกระด้งมาลัยบนศีรษะได้เลยสักนิด <laughs> เพราะพี่แค่ขี่ประคองไปได้แบบชิวๆเหมือนไม่มีอะไรอยู่บนศีรษะ โอ้ยทำได้ยังไงครับเนี่ย
เทคนิคก็ครั้งแรกก็ดอกไม้ไว้บนหัวเนี่ย แล้วก็ยืนตรงหน่อยนึง ตรงใช้คอบังคับหน่อยๆฮะ มันก็ไปได้ น้ำหนักหนักๆจะง่ายฝ่าฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าลมแรงเงี้ยเวลาขับรถถ้าเวลามันหนักมันจะถ่วงหัวได้สบาย ใจที่เราทำได้อย่างเงี้ยใจที่คนอื่นเขาตบมือให้เวลาไปท้องถนนออกตามถนนอย่างเงี้ยเขาตบมือให้เราเขายกนิ้วให้เราอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเก่งจังเลยเขาบอกเงี้ยทำได้ไงเขาบอกเงี้ย
ส่วนประเภทของมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่ข้อจำกัดล่ะครับ จะแบบมีเกียร์ มีคลัตช์หรือจะ automatic อย่างนี้อ้าวพี่กรอดก็จัดให้ได้ทั้งนั้น แถมขี่ๆไป หยิบน้ำขึ้นมาดื่ม แก้กระหายก็ยังทำได้ โอ้ยจะ balance อะไรได้ขนาดนั้นครับ เก่งสักขนาดนี้โอ้ยอย่ารอช้าครับท้าชิงไปเลยครับพี่กรณ์
ใครคิดว่าเอาของวางให้บนศีรษะเหนือกับผมท้าเข้ามาเลยครับ
ถึงน้ำเสียงจะไม่ดุดันท่าทางจะเนิบเนิบนิ่มนิ่ม <laughs> แต่พี่กรณ์เขาก็พร้อมรับทุกคำท้า ทุกที่ ทุกเวลา ทุกสถาบัน ทุกวันโกน วันพระเลยนะจ๊ะ <laughs> โทรมาเลยจ้า
กระบี่มือหนึ่ง